สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ ชื่อกลุ่มได้เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเก้าไม้มงคลกาฝากนะครับ ของดีทนสิทธิ์นะฮะ ชื่อเพจก็ชื่อเดียวกันครับ ชื่อของกลุ่มเพจนะฮะ เปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกันนะครับเก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะครับ อันนี้มาให้ดูไม้กันนะครับ เดี๋ยวว่าจะหัดลง YouTube บ้างครับนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะฮะ จะหัดลงใน YouTube บ้างครับ นี่ครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ขนุนครับ นี่ครับ อันนี้มีกิ่งใหม่สดหนึ่งกิ่งนะครับ อันนี้ก็ขนุนครับนี่ อันนี้ขนุนนะฮะ นี่มะขามครับ มะขาม เห็นไหมครับกาฝากมะขาม ในตะกร้านี้นะครับเนี่ยของใหม่สดครับเพิ่งตัดมาก็มีครับ หรือว่าเก่าหน่อยก็มีของแห้งหน่อย นี่ครับ กาฝากมะขาม กาฝากคูณครับ ตะกร้านี้กาฝากคูณนี่ครับ กาฝากคูณแล้วก็นี่ครับ กาฝากกระท้อนครับ อันนี้กาฝากกระท้อนนะฮะตะกร้าสีน้ำเงิน นี่ครับ กาฝากมะลุมครับมะลุมนะฮะผู้คนลุมล้อมรักใคร่นี่ครับนี่ครับมะลุม แล้วก็กาฝากรักมีอยู่3กิ่งครับ กาฝากรักนะฮะมี3กิ่งนะครับ3กิ่งสุดท้ายนะครับ กาฝากรักของผมจะเน้นเก้าไม้มงคลนะครับ ส่วนอันนี้กาฝากมะยมครับ นิยมชมชอบนะฮะเป็นความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่เราที่มีมานานนะครับ กาฝากมะยมนะฮะเป็นเก้าไม้มงคล แม้แต่พระเกจิอาจารย์บางท่านก็ยังนำไปบดมวลสารนะครับ นี่ครับ อันนี้กาฝากพยุงนะครับ กาฝากพยุงเหลืออยู่4กิ่งครับ กาฝากพยุงนะฮะนี่กาฝากพยุง อันนี้ทับทิมครับทับทิมเหลือแค่2นะครับ เดี๋ยวจะหัดลงใน YouTube บ้างครับ อันนี้กาฝากยอฮะกาฝากยอ อันนี้กาฝากไม้สักครับสักสีอะไรอย่างนี้นะครับ ในด้านนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เก้าไม้มงคลชุดเล็กครับเก้าไม้มงคลกาฝากชุดเล็กนะครับ เหลืออยู่2ชุดนะครับ จาก6เหลือตอนนี้เหลือ2นะครับนะฮะส่วนชุดนี้เขาจองแล้วครับ ในถุงนะครับนี่ฮะที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะหัดลงใน YouTube บ้างครับ ฝากชื่อนามสกุลด้วยนะครับ ชื่อกลุ่มนะฮะเบอร์โทรไม้มงคลนะครับ นี่นะครับ อันนี้กล่องเราก็มีฮะเนี่ยเตรียมไว้ส่งให้ลูกค้าครับใส่นะครับ กล่องใบใหญ่นะครับ กล่องยาวสูงเมตรกว่าๆนะครับนี่ฮะหรือว่ากล่องเล็กเราก็มีครับเนี่ยสั่งมาเป็นมัดเลยครับ เอาไว้ใส่ให้ลูกค้านะครับ นี่นะฮะกล่องไว้ส่งพัสดุให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ โอเคจะ3 นาทีแล้ว ท่านไหนชอบก็ทักติดต่อกันได้นะครับ ทักได้นะฮะเป็นเก้าไม้มงคลกาฝากครับ พุทธคุณดีด้านเมตตาครับ ค้าขายโชคลาภผู้คนรักใคร่ผู้คนเกรงขามนะครับนี่ฮะอย่างที่บอกไปนะครับ รายละเอียดนะฮะท่านไหนสนใจก็ทักได้นะครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ ขอบคุณครับ งานชมของนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ